ข่าวสำคัญวันนี้เมื่อพรรคก้าวไกลประกาศยอมถอยแล้วให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยให้เวลาไปพูดคุยกับสสและสวในการหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมกับตัวแทนจาก8พรรคร่วมรัฐบาลแถลงข่าวภายหลังการหารือนะครับหลังจากที่พรรคก้าวไกลประกาศส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล โดยนายแพทย์ชลน่านแถลงว่าการประชุมรัฐสภาในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้พรรคเพื่อไทยส่งแคนดิเดตนายกของพรรคแล้วจะให้พรรคก้าวไกลเป็นคนเสนอชื่อต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาให้ลงมติโหวต ส่วนวิธีการได้มาซึ่งเสียงสนับสนุนมีอยู่ 3 แนวทางครับก็คือ 1. พรรคเพื่อไทยจะไปพูดคุยกับสวเพื่อรับฟังเงื่อนไขเกี่ยวกับมาตรา 112 แล้วจะมาพูดคุยกับพรรคก้าวไกลรวมถึง 8 พรรคร่วม และแนวทางที่ 2 คือถ้าเกิดเสียงสวไม่เพียงพอพรรคเพื่อไทยก็จะไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่นๆตามที่เพื่อไทยเห็นสมควรถือเป็นเสรีภาพของเพื่อไทย และถ้าเกิด 1 กับ 2 ไม่ work ก็จะเป็นแนวทางที่ 3 ครับแนวทางอื่นๆอาจไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งอยู่ในสมการหรือไม่อยู่ในการจับมือครั้งนี้ซึ่งแน่นอน แนวทางที่ 3 จะเกิดขึ้นได้ 1 กับ 2 ต้องไม่สำเร็จนะครับ ขณะที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าได้ให้เวลาพรรคเพื่อไทยไปพูดคุยกับสวว่ารูปแบบใดถึงจะเป็นการปลดล็อกความไม่สบายใจของทุกท่านเพื่อให้พรรคก้าวไกลไปพิจารณาภายในพรรคอีกครั้ง อย่างไรก็ตามคุณชัยธวัฒน์ยังพูดถึงแนวทางที่ 3 ที่จะไม่มีพรรคก้าวไกลรวมอยู่ด้วยในรัฐบาลโดยมองว่าก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยครับ